รายการค้าวันที่ 16 มกราคม 2559 ได้รับใบสั่งซื้อ PO เลขที่ 814 จากบริษัทเบบี้เบสจำกัด นำมาแทนใบรับคำสั่งซื้อจากลูกค้า ขายสินค้าอุปกรณ์เฝ้าดูเด็กแบบดิจิตอลจำนวน 2 เครื่อง เครื่องละ 17,500 บาท และอุปกรณ์และของใช้สำหรับเด็ก จำนวน 3 ชุด ชุดละ 4,200 บาท เราจะเข้าไปที่ระบบขายและรับรองสินค้านะคะ คลิกที่ Workflow ค่ะ ไปคลิกที่ใบสั่งขายนะคะ เอกสารเลขที่ 0001 ใบรับคำสั่งขายนะคะ เราจะคลิกที่โอเคค่ะ เราจะทำการเพิ่มนะคะ ให้เราไปคลิกที่ F3 เพิ่มนะคะ ค่ะเราจะ ไปใส่ตรงเลขที่อ้างอิงนะคะ เลขที่อ้างอิงเราจะใส่ 814 นะคะ วันที่นะคะเราจะใส่ที่ 16 มกราคม 59 นะคะ รหัสลูกค้านะคะ เราจะใส่จุดแล้วก็ enter นะคะ ชื่อลูกค้านะคะ คือบริษัท Baby Base จำกัดนะคะ 4-02 ค่ะ ให้เรากดเลือกเลยนะคะ ค้นใบเสนอราคาชนิดนะคะ เราจะยังไม่ใส่นะคะ เราจะ enter ลงมา ตรงรายการสินค้านะคะ ตรงรหัสนะคะเราใส่จุดแล้วก็ enter นะคะ สินค้าที่เราขายนะคะ คืออุปกรณ์เฝ้าดูเด็กแบบ ดิจิทัลนะคะ E-04 นะคะเรากดเลือกค่ะ จำนวนที่เราขายนะคะคือ 2 เครื่องนะคะ รายการที่ 2 นะคะ เราจะขาย อุปกรณ์ และของใช้สำหรับเด็กนะคะ ตรงรหัสเราใส่จุดแล้วก็ enter นะคะ ให้เราเลือกอุปกรณ์และของใช้สำหรับเด็กนะคะ E-06 ค่ะ เราจะขายทั้งหมด 3 ชุดนะคะให้เราใส่ 3 ค่ะ เมื่อทำการคีย์เสร็จแล้วนะคะ อุปกรณ์ก็จะคำนวณให้อัตโนมัตินะคะ มูลค่าของสินค้านะคะก็คือ 47,600 บาทนะคะ เมื่อทำการคีย์เสร็จแล้วนะคะให้เรากด F10 บันทึกนะคะ โปรแกรมจะถามว่าเราต้องการพิมพ์หรือไม่นะคะ ถ้าเกิดเราไม่ต้องการพิมพ์ให้เรากด No นะคะ แต่ถ้าเกิดเราไม่ต้องการบันทึกต่อนะคะ ให้เรา Escape ออกเลยนะคะ โปรแกรมจะถามว่า ยกเลิกข้อมูลนี้หรือไม่นะคะ ถ้าเกิดเราต้องการยกเลิกเราก็กด Yes ค่ะ ที่เราบันทึกไว้นะคะ เราจะมาบันทึกไว้ข้างหน้านะคะ เลขที่ภายในนะคะก็คือ 000.001 นะคะ เลขที่อ้างอิง I14 นะคะ ของวันที่ 16 มกราคม 59 นะคะ บริษัทเบบี้เบสจำกัดนะคะ ถ้าเกิดเราไม่ต้องการบันทึกต่อเราก็ Escape ออกได้เลยนะคะ รายการวันที่ 16 มกราคมนะคะก็บันทึกเสร็จแล้วนะคะ